มาดูลักษณะหน้าตาของลูกสูบ ทีแซดอาร์ นะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ นี่เป็นลูกสูบของ TZR ไซส์ standard นะครับ เดี๋ยวมาแรกก็เจอสลักสูบนะครับ พร้อมกิ๊บนะครับ สลักสูบของ TZR ก็ใช้ได้กับ วี อาร์ ทีแซดอาร์ แล้วก็ ที แซด เอ็ม นะครับ มาวัดขนาดของสลักสูบกันดูนะครับ ก็จะมีกิ๊บมาให้ตัวด้วยนะครับ สองตัวนะครับ มาดูขนาดของมันนะครับ ความกว้างของสลักสูบ ทีแซดอาร์ นะครับ ก็อยู่ที่ สิบหก มิลนะครับ ส่วนความยาวของสลักสูบนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะครับ นี่ลองดูหน้าตาของลูกสูบกันบ้างนะครับ ครับ หน้าตาลูกสูบ ทีแซดอาร์ นะครับ หัวก็จะนูนๆอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ตีรหัสว่า สาม อาร์ อาร์ นะครับ นี่ด้านข้างนะครับ จะมีร่องใส่สลักสูบนะครับ นี่ด้านในมันนะครับ มาดูความกว้างกันนะครับ ความกว้างของลูกสูบ ทีแซดอาร์ นะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้า มิลนะครับ ไซส์ standard นะครับ นี่เรามาดูส่วนของแหวนกันบ้างนะครับ แหวนก็เป็นตีท้ายว่าดิเก้นนะครับ ข้างใน ที แซด อาร์ ครับ ห้าสิบเก้า มิล มาดูว่ามีให้มากี่อันนะครับแหวนที่ให้มานะครับ ก็จะมี หนึ่งนะครับ สองนะครับ แล้วก็สามนะครับ เป็นแหวนลานนะครับ